แต่พอเข้าไปถึงโครงการปั๊บใจก็เปิดเอาลืมไปพี่ต้องพูดภาษาใต้เนาะ พี่ชื่อพี่อ้อยค่ะมาจากจังหวัดพังงาค่ะตอนนี้มาทำงานอยู่ที่ปทุมธานีค่ะ พี่ทำงานปทุมมา19ปีค่ะตั้งแต่พ.ศ. 2547ที่มาทำงานที่นี่ค่ะ จังหวัดปทุมคือนึ่งรถยังไม่ติดยังไม่แออัดมาอากาศก็ยังดีอยู่นะยังบริสุทธิ์อยู่แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมาสะดวกที่ท่องเที่ยวที่ใกล้เคียงอยุธยาและก็ใกล้ๆอะค่ะ ปัญหาเรื่องภาษาการพูดระหว่างภาคใต้กับภาคกลางนี่มันก็มีอะค่ะเช่นจะสั่งอาหารหรือไปซื้อของบางอย่างนะมันจะพูดไม่เหมือนกันนะคะอย่างผีจะไปซื้อผงชูรสทีนี้ภาษาใต้มันผีเรียกว่าแป้งว่านนะคะผีก็ต้องคิดก่อนว่าเอ๊ะภาษากลางเขาเรียกอะไรนะคะหรือจะไปสั่งก๋วยเตี๋ยวกินเราอยากกินเส้นหมี่แต่มันเราเรียกเส้นบิฮุนมันก็เลยไม่เหมือนกันนะคะพอเรามาอยู่นานๆเราก็รู้เราก็คอยตามท้องถิ่นก็คือของภาคกลางก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรอะค่ะ จังหวัดปทุมธานียังเป็นจังหวัดอยู่ชานเมืองอากาศได้ก็อย่างดีรถก็ไม่ได้ติดหมานะคะไปกับกรุงเทพก็ไม่ไกลค่ะ ที่เห็นชัดที่เปลี่ยนแปลงก็คือถ้าย้อนไปปี2547นะคะมันยังไม่มีแมคโครไม่มีนะคะโลตัสก็ยังไม่มีตอนนั้นก็บนห้าวก็ยังไม่มีนะคะตอนนี้ก็เริ่มมีนะคะมันทำให้เราสะดวกใกล้ที่ทำงานใกล้ที่บ้านเราก็แวะซื้อของที่โลตัสได้ไปซื้อแมคโครได้มันก็สะดวกค่ะตั้งแต่ได้มาอยู่ตรงนี้ไม่นะที่2547เนี่ยความเจริญนั้นมันยังไม่มีมากนะคะแล้วก็ต่อไปเราก็จะมีถนนตัดไม้เข้ามาอีกนะคะความเจริญมันยังไม่หยุดตรงนี้ค่ะยังไปได้เรื่อยๆนะคะ สมัยก่อนหมู่บ้านแถวนี้ยังไม่มีมานะที่แนะนำที่มีตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้นะคะตั้งแต่มาทำงานไม่เป็น47 48ตอนนี้มาจนถึงบัดนี้ก็ยังมีหมู่บ้าน Chatluang นะคะที่อยากแนะนำนะเพราะเขาก็มีเป็นหมู่บ้านที่อยู่แถวนี้หลายๆโครงการแล้วค่ะคุณภาพของ Chatluang ทุกคนก็รู้ดีนะคะอย่างตอนนี้ข้อแนะนำเลยค่ะโครงการ Chatluang 15/2นะคะที่ทางบริษัทเขาเพิ่งเปิดตัวใหม่นะคะราคาก็โอเคค่ะเขามีบ้านให้ไล่รูปแบบนะคะที่สนใจเป็นพิเศษก็คือบ้านแฝดนึงนะคะเริ่มด้วยราคาที่ 2.89 นะคะมีทั้ง4ห้องนอน3ห้องน้ำนะคะ2ที่จอดรถนะคะมีถนนหน้าบ้านกว้างนะคะ อ๋อถ้ากลับบ้านก็ลักๆเลยลองไปหาของกินก่อนนะของกินแถวบ้านก็มีนมจีนนะคะไก่ทอดที่รสชาติไม่เหมือนแถวนี้ที่ชอบอะค่ะ แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดพังงาเลยนะคะหลักๆขนาดสัญลักษณ์ของจังหวัดพังงาก็คือข้าวตาปูนะคะที่เป็นจุดเด่นของจังหวัดพังงานะเรามีเกาะปัญญีนะคะมีจุดเด่นของเกาะปัญญีก็คือเราจะมีทางโรงเรียนมีทางสนามฟุตบอลมีทุกอย่างอนามัยอยู่ในทะเลนะคะจะมีที่นี่ทีเดียวนะคะแล้วก็เราจะมีที่ท่องเที่ยวที่บุ่มบุ้มของพังงาก็จะมีเขาลักนะคะซึ่งอยู่ติดอำเภอตะกั่วป่านะที่เป็นนักท่องเที่ยวเริ่มท่องเที่ยวเข้ามาค่ะ